ครับ ก็อันนี้ผมจะมาทดลองซิมไอตัวเก็บข้อมูล Data Logger ของกรณีทั้ง Vigilant และก็ Deadman ดูนะครับ ก็อันนี้ก็คือโค้ดที่ผมออกแบบขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะตั้งให้สวิตช์ศูนย์ก็คือเป็น push switch ต่อกับขาห้านะครับ สวิตช์หนึ่งก็เป็น push button ครับ ต่อกับขาหกสวิตช์สองก็เป็นปุ่ม reset ครับ ต่อกับขาเก้าครับ โดยการออกแบบโค้ดก็คือ จะออกแบบว่าถ้าสมมติไม่มีการกดสวิตช์ทั้งสามตัวนี่จะขึ้นว่า dead man ครับ ก็เป็นกรณีของ dead man โดยจะนับเวลาขึ้น dead man อยู่ที่เจ็ดวินาทีครับ พอวินาทีที่แปดจะขึ้นคำว่า alarm ครับ โดย alarm เนี่ยจะขึ้นทั้งหมดห้าวินาทีก็คือแปดถึงสิบสองครับ พอวินาทีที่สิบสามปุ๊บจะขึ้นว่า emergency ครับ อ่า ครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือกรณี vigilant ก็คือถ้าสมมติกดปุ่มสวิตช์ศูนย์หรือสวิตช์หนึ่งปุ่มใดปุ่มหนึ่งค้างร้อยหนึ่งวิก็คือจะขึ้นคำว่า vigilant ครับ พอวิที่ร้อยสองจะขึ้นคำว่า alarm ครับ ถึงร้อยสิบสามพอวิที่พอวินาทีที่ร้อยสิบสี่ก็จะขึ้นคำว่า emergency ครับ โดยถ้ากดสวิตช์สองก็จะขึ้นคำว่า reset ครับ มันก็จะนับค่าเวลาใหม่ขึ้นมาครับ โดยไฟล์ที่ผมจะเก็บค่าก็ผมก็จะเก็บค่าไว้ที่ไฟล์ Excel นะครับ ก็อันนี้จะทำการอัปโหลดโปรแกรมเข้านะครับ <coughs> อ่า อันนี้อัปโหลดแล้วนะครับ โอเคครับ ได้แล้ว อ่า อันนี้ก็ test ในกรณีที่ยังไม่ได้กดปุ่มอะไรนะครับ ก็คือขึ้นคำว่า dead man นะครับ ขึ้นไปน่าอันนี้พอวิที่แปดวิที่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ยขึ้น emergency ครับ อ่า อันนี้ก็ให้คำว่า reset อันนี้ก็ dead man ขึ้นนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่า alarm สองสามสี่ห้าหกอ่า emergency แต่ว่าถ้าในการใช้งานจริงนะครับ ไอพอ emergency ดังปุ๊บ ไฟในรถไฟมันก็จะตัดการทำงานครับทำให้รถไฟไม่มีไฟไปเลี้ยงในตัวบอร์ด Arduino นะครับ มันก็จะไม่ได้เก็บค่าอะไรครับ พอเรากดปุ่ม reset ปุ๊บ รถไฟทำงานปุ๊บ มันก็จะมีไฟเลี้ยงบอร์ด Arduino มันก็จะเริ่มเก็บค่าใหม่เรื่อยๆครับ อันนี้ผมจะทดลองกดสวิตช์ เอส ศูนย์ ดูนะครับ อ่า ก็ขึ้น Vigilant ครับ สอง สาม อันนี้ก็จะรัน ผมจะกดค้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมกดครั้งแรกที่เวลาสองทุ่มสิบเก้านาทียี่สิบสี่วินะครับ แล้วก็จะมาดูว่ามันจะขึ้น ถ้ากดค้างไปเรื่อยๆ มันจะขึ้น alarm ตอนนาทีที่เท่าไหร่ครับ อืม มันเป็นร้อยสิบ ร้อยหนึ่งวิก็ประมาณ เมื่อกี้เหยียบตอนสี่ เมื่อกี้เหยียบครั้งแรกตอน สิบสี่อ่าเนี่ยสิบสี่ ก็ประมาณเกือบสองนาทีร้อยสองวิ ก็ประมาณสี่สิบหกเอ้ย สี่สิบห้านะอ๋อยัง ห้าสิบห้านะถ้างั้น ยังอ่ะก็ร้อยห้า สี่ ร้อยสี่งั้นเลขห้า อ่าเนี่ยครับ พอร้อยหนึ่งวิก็ขึ้น alarm ครับ alarm จะขึ้นทั้งหมด สิบเอ็ด วินาทีนะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น emergency เลยครับ อ่า อันนี้ผมก็ยังกดค้างอยู่ โอเค แล้วผมก็ปล่อยนะครับ อันนี้ปล่อยมือแล้วนะครับ ก็จะขึ้น dead man dead man นะครับ อ่า อ่า แล้วก็ขึ้น alarm alarm อ่า อันนี้ผมจะลองกดสวิตช์ เอส หนึ่ง ดูนะครับ ก็อันนี้เริ่มตอนสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีสามสิบหกวินาทีครับ ก็น่าจะประมาณสองทุ่มยี่สิบสามนาที ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดวินาทีนะสองทุ่มยี่สิบสามนาทียี่สิบเจ็ดขึ้น alarm ถ้าคำนวณไม่ผิดพลาดนะครับ ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันร้อยหนึ่งวิครับ อันนี้ก็พยายามกด เอส สอง อยู่ครับ ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบเจ็ดวินาที อ๋อ ไม่ถึง สิบเจ็ด คำนวณผิด อ่า ขึ้น alarm โอเคครับ อ่า นี่ alarm อ่า แล้วก็ emergency ครับ โอเคครับ อ่า อันนี้ก็ dead man นะ เดี๋ยวผมจะลองกดสวิตช์ เอส สอง นะครับ อ่า เอส สอง ก็จะขึ้นคำว่า reset ครับ อ่า อันนี้ครับ ปุ่ม reset นี้ก็มีไว้ มีหน้าที่ในการทำงานก็คือเหมือนเวลาถ้าสมมติผมกด เอส หนึ่ง หรือ S เอส ศูนย์ หรือ เอส หนึ่ง ค้างไว้ มันจะขึ้น Vigilant ครับ มันก็คือมันจะเก็บค่าประมาณร้อยหนึ่งวิ พอวิที่ร้อยสองมันจะขึ้นคำว่า alarm ครับ แต่ว่าถ้าสมมติผมไปเปลี่ยนไปกดสวิตช์ เอส สอง reset ก็เราก็จะรู้ว่ามีการกด reset ครับ มันก็จะเริ่มนับเวลาใหม่ที่ศูนย์นะครับ สมมุติว่าผมกด Vigilant ค้างไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยวิแล้ว แล้วผมไปกด reset ขั้นกลาง แล้วผมก็มากด Vigilant อีกทีนึง ก็แปลว่ามันจะเริ่มนับเวลาที่ศูนย์ใหม่นะครับ มันจะไม่เริ่มนับที่ร้อยหนึ่งครับ มันก็จะมี reset ขั้นไว้ครับ ครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการทำงานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฟล์ที่เก็บนะครับ ว่ามันเก็บออกมาในรูปแบบไหนครับ ก็จะทำการถอดซิมการ์ดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะเสียบเข้าคอมครับ ซิมการ์ดตัวนี้ครับ แล้วผมก็จะเสียบเข้าคอมนะครับ แล้วก็จะไปดูกันว่ามันจะออกมาเป็นไฟล์แบบไหนครับ อ่า โอเคครับ เสียบแล้วนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ Excel นะครับ ชื่อไฟล์ว่า test ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ได้เมื่อกี้ครับ ก็เนี่ยเก็บข้อมูลตั้งแต่สองทุ่มสิบแปดนาทีนะครับ ก็โดยมันจะขึ้นคำว่า dead man alarm emergency dead man alarm dead man alarm alarm vigilant นะครับ แต่คือที่ผมจะเอาไปใช้งานจริงๆ ก็คือผมจะไปดูกันว่าเวลาพนักงานรถจักรเนี่ย มีการขับรถจักรเนี่ย มีการเกิด alarm ทั้งหมดกี่ครั้งครับ ผมจะบันทึกค่าตรงนี้กันนะครับ ก็คือจะมาสนใจที่ค่า alarm ครับ ว่ามันมีเตือนกี่ครั้งครับ เพื่อไปบันทึกพฤติกรรมครับ อ่า ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะดูค่า emergency ครับ ว่ามันจะมีการขึ้นทั้งหมดกี่ครั้งครับ แต่ทางที่ดีก็คือมันไม่ควรที่จะมีคำว่า emergency ขึ้นมาในการขับรถไฟได้เลยครับ ไม่งั้นรถมันก็จะหยุดการทำงานครับ โดยปกตินะครับ ต่อให้คนเราเผลอหลับ แต่ถ้ามี alarm ดัง alarm มันก็มีช่วงเวลาในการทำงานของมันนะครับ อย่าง Deadman ก็จะทำงาน ห้า วิ ถ้าแบบ Vigilant ก็ทำงาน สิบสอง วิอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีช่วงเวลาระยะเวลาของมันครับ ก็ต่อให้เราหลับยังไง มันก็น่าจะตื่นทันเวลาเสียง alarm ครับ ก็ถ้าเวลาเก็บข้อมูลสถิติจริง ๆ ก็ไม่ควรมีขึ้นคำว่า emergency ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนที่โดยสารครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองการทำงานเบื้องต้นนะครับ ที่จะให้อาจารย์ดูครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้จะลองดูว่าไฟล์มันกี่จิกนะครับ อ่า อันนี้ก็ทั้งหมด สิบสาม กิโลไบต์ครับ ก็แต่ว่าจริง ๆ เคยลองเก็บข้อมูลแล้วครับ มันก็ไม่เยอะหรอกครับ มันก็พอครับ สิบหกจิกก็น่าจะพอครับสำหรับโดยสารไปเที่ยวไกลๆครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนมาจับเวลา เก็บค่าวินาทีละหนึ่งอันมันก็น่าจะพอครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการทดลองการทำงานโค้ดเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับ